แมงมุมขยุ้มหลังคาตกลงมาทายาขี้หม่อง ยี่สิบกล่องก็ไม่หาย ไปหาหมอหมอไม่อยู่ ไปหาปู่ปู่ตีตาย ไปหายายยายเคี้ยวหมาก ไปหาสากสากตีหัว ไปหาผัว ผัวปี้เลย <laughs> แมงมุมพี่น้อง แมงมุมมันเข้าไปอยู่ในผ้าสาวตุ้มบัดนี้สาวตุ้มกะเลยรีดเธอโดยเตารีดโดยที่สาวตุ้มแนมบ่เห็นเนาะ ตอนนี้เธอก็ตายแอกแซกแล้วเนาะแมงมุม บาดนี้สาวตุ้มก็เลยเอาเธอมาแสดงโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง ตัวใหญ่เด้พี่น้อง แมงมุมสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ขาขาดไปละขาหนึ่งเพราะว่ามันกรอบบ่ <laughs> สาวตุ้มเอาเสื่อมารีดเนาะพี่น้อง รีดรีดอยู่บัดนี้ก็สะบัดก็เอาเสื่อปีนออกมาเนาะ ตกปอกโลด